ครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ด ต้มจืดฟักพี่น้อง เห็นไหม เดือดปูบูบูเลยพี่น้อง กาบ่ได้ เฮ็ดให้ตอนให้ อันนี้ดอกพี่น้อง ตอนเฮ็ดขั้นตอนแรกกะบ่มีหยังมากมายพี่น้อง กะเฮาใส่ ซุปข้าวหน้าหมูไปสองก้อนพี่น้อง ตากะ ซอสฝาเขียว ไป2ช้อนโต๊ะ กะมีฟัก ที่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง แล้วก็ ไข่ต้มพี่น้อง แทนเต้าหู้พี่น้อง ก็สิมี หมูแหน่ บ่หลายพี่น้อง แค่นี้ก็ แซ่บได้แล้วพี่น้อง กะสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันใกล้ค่ำแล้ว นี่เห็นบ่ เดือดปุ๊บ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 เลย เดี๋ยวตักให้พี่น้องมัน พี่น้อง ตอนฟักเฮาประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนใหญ่ๆจักหน่อยนะ อากาศร้อนเราตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังกินน่ะ เดือดบัวบัวบัวเด้อพี่น้อง น้ำซุปใส่ได้แล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายถ้าฟักเฮาเปื่อยแล้วเฮาก็จัง สิมาเอาหอมเอานี่ใส่พี่น้อง เอา ใส่ที่แล้วพี่น้อง ใส่หอมลงไป ก็ สิประมาณนี้พี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวชิมเบิ่งครับพี่น้อง เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้อง ต้มจืดฟัก ไข่ต้ม ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง มักกับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กะช่วงนี้ก็พอท่านได้มีหยัง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมากมายหรอกพี่น้องเอาเฮ็ด แนวอย่างน้อยกินไปก่อน เขตรถแห่กะ โควิดซ่าเพิ่นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง กะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ